สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง ikkyusang Channel นะครับ เย่โดยวันนี้ก็อยู่กันในเกมเศรษฐีนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นการสุ่มตัวละครตัวใหม่นะครับ ที่เข้ามาพร้อมกับแผนที่ใหม่นะครับ ก็คือมันวอลนั่นเองก็จะมีทั้ง2สีนะครับ ก็จะมีสีชาติแล้วก็สีครามนะครับ ซึ่งความสามารถจะต่างกันแค่สีชาติเนี่ยจะเป็นแปลนที่ย้ายไปจุดสตาร์ทนะครับ3ครั้ง ส่วนมันวอลสีครามเนี่ยจะเป็นแปลนยานนะครับ ก็ต่างกันแค่นี้เลยที่เหลือก็ skill เหมือนกันหมดเลยนะครับ ซึ่งจากที่ผมดูเนี่ยผมว่าสีครามน่าจะภาษีดีกว่าสีชาตินะครับ เพราะว่า น่าจะเล่น combo ได้ง่ายกว่ารวมถึง costume ที่เกี่ยวเนื่องกับตัวของสีของมันวอลด้วยนะ โอเคก็จะมีได้รับคาถาได้รับตุ๊กตาแล้ว แล้วยังไงนะก็คือ ได้ทีเดียว2ตัวใช่ไหมปิดทีหรือไม่ใช่วะ โอเคผมมีเพชรอยู่แค่ 7,500 บาท เอ้ย 7,500 เพชรนะครับ ก็ ไม่น่าปิดหรอกแต่ว่าก็เติมแพ็คอะไรมาแล้ว โอเค มาเริ่มสุ่มกันเลย ก็จะเป็นในรูปแบบของแพ็ค500 เพชรนะครับ ก็เน้นหาคาถา A บวกกับชุดทันบกก่อนนะครับ โอเค ได้มาแล้วคาถา1อัน โอเค ได้คาถามา2อันนะครับ จากแพ็ค35 บาทนะ โอเค ถือว่าเริ่มต้นได้ดีอยู่นะครับ โอเค งั้นเรามาต่อกันที่500เพชรกันเลย คาถาใหม่นะทุกคน เท่ากับว่าตอนนี้คาถาเราขาดแค่2อันแล้วนะ ออกดีอยู่นะครับ เราไม่โดนล็อก A บน โอ้ฮันบกออก2ตัวทุกคน ก็คือมันใช้ทั้งหมด10ตัว เราได้มาแล้ว2โอเค ได้มีอีก3ครับ เหลือหาอีก7กับคาถาอีก2นะทุกคน โอเค ว้าออกอีกแล้วทุกคน ก็เท่ากับว่าเราได้ฮันบกมา4ตัวแล้วใช่ไหม ก็เหลือฮันบกอีก6ตัว โอ้ย เริ่มต้นมาก็คือดีเลยนะ เกมอวยปะเนี่ย หรือไม่อวยแล้ว อวยไหม อวยอีกเปล่า ไม่ได้ออกแล้วแน่เลยทุกคน ออกมาดีเกินละ คือได้ A บวก2อันในกล่องเดียวนี่คือดวงดีมากนะทุกคน ดอกไม้5ดอก ผมว่าไม่ใช่แล้ว โอเค รู้เรื่องครับ ก็คือสรุปเมื่อกี้ได้ฮันบกมา4ชุดกับคาถา3อันนะ มาลุยกันต่อเลยครับ โอเคครับ คาถาอันที่4 เหลือคาถาอีกแค่อันเดียวนะ มาต่อกันที่เพชรเลยครับ อันนี้ก็คือพยายามหาทรัพยากร ID ที่พอจะหาได้นะครับ แล้วก็มาเปิดดูก่อนนะ 3,800 เพชรนะ ลงไปเท่าไหร่แล้ว 3,800 เพชร โอเค ได้ฮันบกคาถา ตอนนี้คาถาเราครบแล้วนะ ฮันบกเหลืออีก5ชุด เหลืออีก4ชุดครับ ก็เท่ากับ 11,000 กว่าเพชรแล้วใช่ไหมโอ้คาถาเกินแล้วทุกคนได้หางบกมาด้วยเท่ากับว่าหางบกเหลือแค่3ตัวนะ อีเวนต์มันอวยอยู่นะครับเนี่ย ค่อนข้างดูเหมือนว่าถ้าคนเพชรพร้อมนี่น่าจะปิดง่ายไม่เกิน 15,000 นะครับ โอเคงั้นเรามาลุยกันต่อเลยครับ <laughs> รู้เรื่องครับเริ่มเกลือแล้วทุกคน โอเคงั้นเรามาเปิดแพ็คตรงนี้กันดีกว่า ทึบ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  ไม่ออก อีกแค่3ตัวเองทุกคนไม่ออกดอกไม้เริ่มเยอะแล้วดอกไม้เริ่มเยอะละ โอเคครับหางบกตัวที่8นะเหลือหางบกอีกแค่2ตัวนะทุกคน หาจากไหนดีหาจากไหนดี โอเคครับพยายามฟาร์มมาเรื่อยๆนะก็คือไม่ออกไม่ได้แค่2ตัวเอง เดี๋ยวเรากดรับทรัพยากรก่อน อันนี้คือกดรับทีเดียวไปเลยนะ แล้วก็มาดูกันว่าจะออกไหมห้างบก ไม่ออกคนแล้วอันนี้คือแพงมากไอ้ที่อันเนี้ยมาคือแบบรู้สึกเสียดายเงินมากอันนั้นนะ โอเคครับมาลุยกันต่อเลย อันนี้คือพยายามฟาร์มเด็กฟาร์มน้อยมาเปิดนะ <laughs> โอเคเราต้องมาดู ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วมันเกินไปละ โอเคครับฮัมบกเหลือตัวสุดท้ายแล้วทุกคนเหลือตัวสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตไปฟาร์มแป๊บจะดีเติม pass mission มาทุกคน โอเค มาลุยกันเลยว่าจะได้ไหมต้องปิดแล้วล่ะ 1,500 เพชรสุดท้ายเนี่ย โอเคทุกคนปิดแล้ว เรียบร้อยครับทุกคน ก็โดนไปทั้งหมดเท่าไหร่ล่ะ 15,000 เพชรไหมกับ ใบเทากับใบม่วงอีก อย่างละใบนะครับประมาณนี้สำหรับตัวมันวอลนะ ก็ตอนแรกเหมือนจะปิดน้อยแต่ก็ไม่น้อยแล้วนะ <laughs> โอเคก็ได้มาแล้วแต่ขอว่าตัว EVO ค่อนข้างจะ เล่นยากนะครับถ้าแนะนำก็ให้เติม costume กับ flare มาด้วยเลย costume กับ จี้ลิงแต่จี้ลิงยังไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าเติมแพ็คที่มันให้มาเนี่ยก็ค่อนข้างได้มาหมดก็ค่อนข้างคุ้มนะครับส่วนนี้ผมจะเลือกเป็นสี ครามนะครับ ผมรู้สึกว่าสีชาติน่าจะเล่นยากนะกับจุดสตาร์ทเนี่ย โอเคเรียบร้อยครับผมเรามาติดตั้งอัญมณี costume กันเลยเพราะว่าอัญมณีสีแดงกับสีฟ้านี่นะครับสำหรับสีฟ้ามันจะ เป็นเปิดโอลิมปิกทั่วไปเลยตกเมืองเปิดโอลิมปิกแต่ว่าถ้าเป็นสีแดงจะต้องตกหัวมุมนะครับซึ่ง มันค่อนข้างจะเล่นยากกว่าปกตินะครับก็เลยคิดว่าตกเมืองแล้วดูดเนี่ยน่าจะโอเคกว่านะ โอเคครับผมมาแลกตัวก่อนก็แนะนำเป็น สีครามนะครับ แต่คือจริงๆไอ้พื้นหลังสีคาดอะสวยกว่า <laughs> ทำไมเขาไม่ทำข้างหลังสีฟ้าแบบนี้ด้วยก็ไม่รู้อะ โอเค นะได้500เพชรด้วยนะครับเมื่อกี้ โอเคตัดสินใจนะครับเลือกสีครามมานะครับทุกคน ก็ถ้าให้แนะนำก็คงเป็นสีครามนั่นแหละครับ โอเคครับผมก็ได้ทำการ จัดเตรียมตัวเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะมา test ต่อเลยนะสุ่มตัวเสร็จก็มา test ให้ดูเลยโอเคจี้ก็จะมีตามนี้นะครับต้องเป็นหมวกซูเปอร์นะครับก็คือชาร์โลซูเปอร์เพราะว่าจำเป็นมากเพราะตัวน้องไม่มีชาร์โลซูเปอร์นะแล้วก็จี้ลิงนะครับก็สร้างเกตหิมะกับสลับหลุมแล้วก็สร้างหลุมดำแล้วก็เป็นรองเท้าติดปีกของโคนะครับก็มากันตัววิกได้นะครับแถมยังมีกับหัวมุมด้วยก็ combo กับตัวละครเองได้แล้วก็ยังมีขังคุกนะครับเพื่อ combo กับจี้ลิงที่สร้างหลุมดำนะ แล้วก็ เกาะลอยฟ้านะครับจะเป็นเวอร์ชันไหนก็ได้ผมใช้เป็นเวอร์ชันในประเทศนะครับเพราะว่าจะได้ป่วนฝั่งตรงข้ามไปด้วยซึ่งถ้าคุณไม่มีจี้ลิงจะใช้เป็นจี้หลุมดำก็ได้นะครับมา combo กับรองเท้าติดปีกของโครซึ่งจริงๆผมว่าตอนนี้เซตนี้น่าจะเล่นได้ดีสุดแล้วผมมองจี้อื่นสำหรับมันบอลไม่ออกเลยนะซึ่ง costume น้องมันวอลสวยมากเป็นเจ้าหญิงทุกคน มันน่ารักมากๆซึ่งผมก็ไปลอง test มาแล้วตัวก็เล่นไม่ค่อยง่ายแต่ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับก็จะมีแปนแล้วก็เมื่อฝั่งตรงข้ามทอยผ่านเราก็จะโดนผลักไปเกาะล้างแล้วก็มีป้องกัน marble ด้วยมีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายด้วยนะครับแล้วก็ลบสิ่งติดตั้งรวมถึงเอฟเฟกต์ประจำตัวของน้องนะครับก็คือสร้างพื้นที่พิเศษที่พื้นที่หัวมุมแล้วก็พื้นที่พิเศษนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเรามาดูในด่านกันเลยอันนี้ก็เจอมันวอลเป็น เวอร์ชัน EVO นะครับก็มาดูกันนะซึ่งจริงๆผมว่าตอนนี้ meta ตัวไม่ได้เก่งหรอกผมว่าคนที่ทอยคน2เก่ง เห็นไหมครับมันจะมีพื้นที่พิเศษขึ้นตรงพื้นที่พิเศษกับพื้นที่หัวมุมนะซึ่งถ้าเราตกอ่ะ มันจะทำการเชิญฝั่งตรงข้ามมายืนที่เดียวกับเราแล้วก็จ่ายเงินนะครับซึ่งไม่มีเมืองก็ฝั่งตรงข้ามก็เสียเงินนะซึ่งอันนี้ผมไม่มั่นใจนะผมอ่านแล้วงงมากว่ามันเสียเงินจากอะไรนะครับ ถ้าใครรู้ก็ช่วยแนะนำอธิบายให้ทีนะครับเดี๋ยวผมถอยหลังไปเลย โอเคเห็นไหมครับพื้นที่พิเศษเราจะขึ้นแล้วก็โดดไปเลยแล้วฝั่งตรงข้ามก็จะโดนดึงมานะครับเห็นไหมครับ อันนี้คือไม่มีเมืองแล้วแต่ว่าฝั่งตรงข้ามบังคับจ่ายเงินอยู่นะครับ โอเคฝั่งตรงข้ามใช้การนางฟ้านะครับจริงๆจากที่ผมไปลอง test มันวอลมาเนี่ยแปนมันวอลติดดีมาก คือเหมือนติดเหมือนแทบจะ 100% น่ะ โอเคครับ costume เป็นการเปิดโอลิมปิกนะครับก็ดึงซึ่งตัวมันวอลเนี่ยการโจมตีค่อนข้างน้อยนะครับเพราะงั้นจะต้องเน้นการกลับเมืองกับลงพื้นที่พิเศษค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อทำ combo นะ โอเคลงพื้นที่พิเศษเชิญฝั่งตรงข้ามมานะครับเรียบร้อยครับเขาก็จะต้องจ่ายเงินเรานะซึ่งจริงๆตัวมันวอลเนี่ยถ้าใช้กับจี้ออฟลองที่เป็นไอ้ที่เอาขโมยการนางฟ้ามันจะดีมากเลยนะทุกคนแต่ว่าผมเอาออฟนั้นไปใส่ที่จี้อีกจี้หนึ่งไว้ซึ่งมันเล่นกับมันวอลแล้วไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ โอเคก็มาที่เกมถัดมากันเลยนะครับก็คือถ้าได้เล่นคน2อ่ะยังไงก็ สบายนะครับชิล สำหรับแผนที่ใหม่เนี่ยก็จะมีลงพื้นที่พิเศษใช่ไหมก็สามารถเลือกลงพื้นที่ภายในแถวได้กับอีกอันหนึ่งก็คืออัปเกรดแลนด์มาร์คของเราให้เป็นพื้นที่ เขาเรียกว่าพื้นที่อะไรอ่ะให้มันดูใหญ่ขึ้นอ่ะนั่นแหละแล้วพื้นที่เราจะได้รับการป้องกันเอฟเฟกต์พื้นที่นะครับแล้วก็ ยืนอยู่บนนั้นเราก็จะปลอดภัยนั่นเอง ก็ประมาณนี้นะสำหรับแผนที่ใหม่ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับก็ยังเปิดโอลิมปิกลบสิ่งติดตั้งภายในแถวได้เหมือน map อื่นๆที่เข้ามาทีหลังเลยโอเคครับสร้างภาพมายาจันทร์นะครับ เดี๋ยวเราจะลงที่4แล้วกันนะครับพยายามโจมตีคนที่อยู่ลายเดียวกับเรานะถ้าพื้นที่พิเศษมันขึ้นนะครับ เห็นไหมครับฝั่งตรงข้ามก็คือจะโดนดึงมาเลยนะ จริงๆยังไม่ค่อยชอบอันนี้เลยนะที่เขาเปลี่ยนตัวละครที่เป็นเวอร์ชันเก่าๆให้เป็นอีเดนนิสเนี่ยเขาน่าจะปรับกลับได้แล้วนะ บางทีตัวละครเมื่อก่อนที่เราปิดกันมาแพงๆมันแบบ เสียมูลค่าไปหมดเลยอะ โอเคเดี๋ยวผมจะทอยลง2นะครับ เรียบร้อยครับ ก็นั่นแหละครับทอยคน2ชนะแน่นอน นะครับ เราขอเจอคนตึงๆหน่อยได้ไหมโอเคครับเป็นมันวอลเหมือนกันเลยแถมมี costume ด้วยของเขาเป็นสีอะไรวะสีครามเหมือนเรานะครับจี้ก็จะมี เกาะหลุมดำลอยฟ้าแล้วก็โดนกักขังหมวกชาร์จโล่แล้วก็เห็ดลูกโป่งผมไม่ชอบมากเลยมันมีการเนรเทศมีเตะแล้วก็มีการวิกนะครับ
ตกพื้นที่พิเศษ
โอเคมันซึ่งเราทำคน2นะครับเราสบายใจมากนะครับ
2ตกพื้นที่พิเศษ
คลิปนี้มีเสียงพัดลมเข้าด้วยต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคน โอเคพื้นที่พิเศษเขาขึ้นนะซึ่งถ้าเราไปตกพื้นที่พิเศษเขาโดยที่ไม่มีโล่อะเราก็จ่ายเงินเหมือนกันนะครับทุกคนก็คือเป็นตัวที่ค่อนข้างป่วนสำหรับพื้นที่พิเศษนะครับถ้าเราไม่มีลบเอฟเฟกต์พื้นที่เนี่ยก็คือจะเล่นลำบากมากๆเพราะเราจะตกพื้นที่หัวมุมหรือพื้นที่พิเศษไม่ได้เลยนะ ถ้าเราไม่มีโล่นะ จริงๆจี้ลิงคือเปล่าประโยชน์มาก ไม่ได้ใช้เลยทุกคน แต่ว่ามันก็ป่วนดีตรงที่ว่าถ้าฝั่งตรงข้ามพกหลุมดำมานะ โอเคผมจะถอยหลังนะครับทุกคน
12 ตกพื้นที่พิเศษ
เดี๋ยวเราจะลงข้างหลังแล้วก็ทอย2นะครับ โอเค ตกพื้นที่พิเศษนะครับ อ่ะ โอ้ทุกคนผมลืม คือถ้าทอยผ่านมันเนี่ยคือความสามารถอย่างของมันวอลนะครับ ก็คือถ้าเราทอยผ่านมันวอลจะโดนเตะไปเกาะร้างทุกคน แล้วเกาะร้างแบบไทยๆนี่คือน่าโมโหมาก ทอยเบิ้ลไม่ได้นะ ก็คือเสียไปเลยอ่ะ ลืมเลยทุกคน
ตกพื้นที่พิเศษ
โอเค ไม่เป็นไร เราทำการเอาการนางฟ้าเข้ามาแล้ว เดี๋ยวเราจะดูดเขานะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เดี๋ยวจะสร้างหลุมดำไปที่เมืองเขานะครับ กันโดนดูดนะ ซึ่งเอาจริงๆการโจม เขาตูมไม่ติดทุกคน โอ้จบสิ้นแล้ว อย่างนี้คือเราแพ้เลยนะ คือมาบอกการโจมตีมันค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ ถ้าจี้อะไรสักอย่างไม่ติดขึ้นมาเนี่ยก็คือลำบากเลยนะครับ
เสี่ยงดวง
โอเค เขาโจมตีเราแล้วทุกคน
ที่พิเศษ
ทำยังไงดี เขาไม่เลือกกับแลนด์มาร์คตัวเองเหรอ อ๋อ มันมีข้างหลังอยู่นี่น่ะ โอเค ไม่เป็นไรครับ โอเค เขาลบเกตหิมะเราออกแล้ว ทีนี้เขาสบายแล้ว ป้องกันเราไว้เจ้าโล่
ตาฉันแล้ว
โอเค ไปกันต่อเลยครับ เดี๋ยวนี้เอฟเฟกต์พื้นที่เราขึ้นนะ เราจะลงที่2นะครับ
ตกพื้นที่พิเศษ
โอเค อันนี้ก็คือเห็นไหมครับ จะเป็นการอัปเกรดแลนด์มาร์คของเราให้เป็นเมืองที่ใหญ่ขึ้นนะ แล้วก็จะได้เอฟเฟกต์ป้องกันพื้นที่ด้วย ดูดโจมตีมันวอลเลยครับ เขายังติดหมวกอยู่นะ เดี๋ยวเราจะ
ตาฉันแล้ว
ทอยลงพื้นที่พิเศษซ้ำนะครับ โอเค ทอย2รัวๆนะ เพื่อที่จะกลับเมืองแล้วก็ดูดเขานะครับ แต่ที่ผมไม่แน่ใจคือผมรู้สึกว่าไอ้เชิญของมันวอลเนี่ยเหมือนมันจะทะลุโล่นะครับ อันนี้ไม่มั่นใจเลย น่าจะใช่นะครับ ถ้ายังไงรบกวนคนอื่นบอกด้วยนะครับ โอเค เห็นไหมครับ เมืองแพงมากๆที่ผมไม่มีคูณเมืองเลยนะ ผมงงมากว่ามันคิดจากอะไรวะ <laughs> โอเค เกมนี้มาเจอกับเดทนะครับ ตัวมหาเมตา จะสู้ได้ไหมนะครับ มาดูกัน
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ได้ทอยเป็นคนที่2นะครับ เราได้ทอยคน2ทุกเกมเลยอะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เขามีเห็ดลูกโป่งอีกแล้วอ่ะ มีหมวกไทเทเนียมพังเต๋า มีเห็ดลูกโป่ง มีแป้นหมึกอวกาศนะครับ แล้วก็จะเป็นบัตรเชิญหุ่นไลกาฟองสบู่ จริงๆบัตรเชิญอันนี้ดีมากนะครับ ยังใช้ได้อยู่จนทุกวันนี้นะ เพราะว่าความสามารถจี้มันค่อนข้างจะครบเลยล่ะ สำหรับสายลมนะ ซึ่งตัวมันวอลเราค่อนข้างจะแพ้ทางเดทนะครับ ถ้าเราเจอแบบเนี้ย เพราะมันไม่ได้ทอยในแถวอะ เราจะลบสิ่งติดตั้งออกไม่ได้นะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็เล่นผิดด้วยจริงๆผมต้องลงที่9นะครับ แต่ว่า ผมไปลงประตูมิตินะครับ ทำให้ผม หยุดก็คือไม่ได้ทอยต่อแล้วนะครับ เล่นพลาดด้วยนะ
เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ที่หลัง
โอเค ได้บัตร 100% มานะ อันไม่ติดเอาละชะตาขาดแล้ว ซึ่งเรามีป้องกันมาเวลกับเอฟเฟกต์อันตรายอยู่ 60% เลยนะ
12
น่าจะกันอะไรอยู่บ้างนะครับ โอเคหมวกเรา โอเคเรากันเอฟเฟกต์อันตรายอันป้องกันมาเวลโอเคออกทุกอย่างนะครับ จะรอดไหมมาดูกันเขาทอยซ้ำรัวๆเลยอ่ะ โดนเตะไม่รอดแล้วล่ะ ทะลุหมวกว่ะทุกคนโดนขังคุกแบบนี้ก็ไม่รอดสิครับ อันนี้คือเล่นพลาดมากๆนะครับช็อตแรกพลาดก็คือไปเลยนะ ซึ่งตัวเดย์ก็ยังเล่นได้ป่วนอยู่นะครับเพราะว่าตัวเรามันลบเอฟเฟกต์พื้นที่ไม่ได้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่มันมีเขียนอยู่ว่าลบ สิ่งติดตั้งในแถวออก แต่ว่าผมไม่มั่นใจว่ามันลบได้ไหมนะ เพราะว่ายังไม่ทันได้ลองก็ตายซะแล้ว
เฮ้ย
โอเค ไปกันที่เกมต่อไปเลยครับ เป็นเอลินนะทุกคน โอเค จี้เขานั่นอยู่นะ หมวกระเบิด Dimension เพชร แล้วก็บัตรเชิญ drop ใช่ไหมนะอันนั้น ใช่ แล้วก็เป็นเกาะลอยฟ้าเนรเทศนะ
12
เราได้ทำคนสองอีกแล้วทุกคน ก็คือที่มารีวิวเนี่ยไม่ได้ตัดเลยนะ ก็คืออัดยาวๆเลย ก็คือได้ทอยคนสองทุกเกมจริงๆนะครับ ไม่ได้ตัดมาแค่เกมที่ได้ทอยคนสองนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเค เขาวางแมงกะพรุนไปที่เครื่องบิน ทำไมวะ
10พื้นที่พิเศษ
เขาโดดกลับเมืองนะครับ อันนี้เขาชาร์จโลซูเปอร์เต็มเลยนะ แถมได้ป้องกันเอฟเฟกต์พื้นที่พร้อมกับวางแมงกะพรุนไปที่รูปปั้นผู้พิทักษ์ด้วยนะครับ เหมือนจะพยายามวางแมงกะพรุนไว้ที่พื้นที่หัวมุมนะครับ แต่เหมือนเขาจะลืมไปว่าพื้นที่พิเศษเมืองเราก็ขึ้นนะ โอ้อ๋อโอเค ผมเข้าใจแล้ว มันไม่ได้ลบเอฟเฟกต์พื้นที่นะ มันลบสิ่งติดตั้งก็คือแมงกะพรุนโดนลบนะครับ เห็นไหมครับ ตรงรูปปั้นผู้พิทักษ์แมงกะพรุนหายไปแล้ว โอเค โล่เขาหมดเลยนะ เมื่อกี้เราตกพื้นที่พิเศษทีเดียวนะ ทำไมโล่เขาหมดเลยวะ <laughs> โอเค อ๋อเขาโดนขังคุกด้วยจากรองเท้าอีกา แล้วก็เอฟเฟกต์พื้นที่เรานะครับ เขาทะลุหมวกละ โอเค อย่างนี้สวยเราละ เดี๋ยวเราจะลงพื้นที่พิเศษอีกรอบหนึ่งย้ำเข้าไปนะครับ ค่อนข้างมั่นใจแล้วว่า skill นี้มันทะลุหมวกนะครับ โอ้เขากู้อ่ะทุกคน <laughs> เอ๋ เอาละงั้นเรา มาทำให้มันจบดีกว่า โอเคเขาโดนขังคุกนะครับ ถ้าแบบนี้ ยังไงก็ทะลุหมวกนะครับ จบ 100% ครับ อันนี้ก็คือ combo ที่คิดไปด้วยก็คือขังคุก แล้วก็วางหลุมดำนะครับ ไม่งั้นถ้าไม่มีหลุมดำเนี่ยเขาจะไม่ได้ถูกช้อนมาเมืองเรานะ เรียบร้อยครับทุกคนก็คือได้ทอยคน2ทุกเกมก็เลยชนะนะครับ <laughs> เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับตัวมันวอลนะครับ ก็ผมรู้สึกว่าถ้าได้ทอยคน2เนี่ยยังไงก็เก่งนะครับ ซึ่งจริงๆได้ทอยคน2ตัวไหนก็เก่งทั้งนั้นแหละ ก็เอฟเฟกต์ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วย แล้ววันนี้ ผมขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย